ครับ สวัสดีครับ จะทำอย่างไรหากแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหาคุณ แล้วคุณโอนเงินไปยังบัญชีม้า หากคุณตกเป็นผู้เสียหายในกรณีที่มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหาคุณ แล้วคุณโอนเงินไปยังบัญชีม้านะครับ พระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พศ 2566 มาตรา 7 และมาตรา 8 กำหนดแนวทางไว้ดังนี้นะครับ 1. ผู้เสียหายต้องแจ้งไปยังธนาคารของบัญชีม้า เพื่อให้ธนาคารดำเนินการอายัดบัญชีดังกล่าวนะครับ 2. เมื่อธนาคารได้รับแจ้งเหตุจากผู้เสียหาย ธนาคารจะระงับการทำธุรกรรมชั่วคราวไว้ทันที โดยมีกำหนดระยะเวลาไม่เกิน 7 วัน และธนาคารต้องแจ้งให้ผู้เสียหาย ไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนภายใน 72 ชั่วโมง 3. ในฐานะที่เป็นผู้เสียหาย ผู้เสียหายต้องรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเกี่ยวกับการกระทำที่เกิดขึ้น เช่น หลักฐานการสนทนาระหว่างตนกับมิจฉาชีพ หลักฐานการโอนเงิน รวมไปถึงสมุดบัญชีธนาคาร สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน แล้วนำหลักฐานทั้งหมด ไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนภายใน 72 ชั่วโมง 4. พนักงานสอบสวนต้องดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดภายใน 7 วัน นับแต่วันที่ได้รับการแจ้งความร้องทุกข์จากผู้เสียหาย 5. เมื่อครบกำหนดระยะเวลา 7 วันแล้ว พนักงานสอบสวนยังไม่ได้ดำเนินการอายัดบัญชีม้า ธนาคารจะต้องยกเลิกการระงับการทำธุรกรรมชั่วคราวไว้ แต่หากมีการตรวจสอบว่าบัญชีม้าดังกล่าวมีความเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดทางกฎหมาย พนักงานสอบสวนจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ในประเด็นที่สำคัญที่สุด ผู้เสียหายมีโอกาสได้รับเงินคืนหรือไม่ ในกรณีนี้ยังตอบไม่ได้ชัดเจนนะครับ แต่หากมีการอายัดบัญชีได้เร็ว ผู้เสียหายก็มีโอกาสได้รับเงินคืนเร็วเช่นกัน แต่อาจจะต้องมีการเฉลี่ยเงินคืนจากผู้เสียหายในคดีอื่นๆ ฉะนั้นแล้วจงมีสติในการพูดคุยกับเบอร์โทรศัพท์ที่ไม่คุ้นเคยนะครับ และหากท่านมีปัญหาข้อกฎหมาย สามารถเข้าไปพบ และพูดคุยกับพนักงานอัยการ ได้ที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิทั่วประเทศ ขอบคุณครับ